こんにちは皆さんทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง XD GAMER นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสรุปนะครับ อัปเดตเกี่ยวกับ map Anime Dimension นะครับผม ทุกๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้นะครับว่า Anime Dimension เนี่ยเป็น map อะไรนะครับ นี่นะครับก็คือ map ที่ผมพูดถึงนะครับ มีผู้เล่นอยู่ประมาณ แปดพัน คนเนาะก็เป็น map ที่ดีมากๆ map หนึ่งนะครับ ภาพสวยมาก ก็แนะนำนะครับให้มาเล่นกันได้เนาะโอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลย
StarBux ร้านบริการขายไอดีในราคาสุดคุ้ม มีทุก map ที่ทุกคนต้องการ ไม่ว่าจะเป็น Anime Last Stand All Star หรือว่า Blox Fruits มีให้ทุกคนเลือกมากกว่า ร้อย ไอ ดี รวมทั้งยังมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆอีกด้วย gift card ราคาถูก และบริการอื่นๆเกี่ยวกับ Roblox อีกเพียบ ลิงก์เพจ ลิงก์เว็บไซต์อยู่ใต้คำอธิบายนะครับ ปลอดภัยไว้ใจได้ต้อง StarBux
อัปเดตอย่างแรกนะครับที่เข้ามาใน Anime Dimension นะครับก็คือตัวละครนะครับตัวละครเนี่ยจะเป็นตัวละครอย่างซงจินวูนะครับผมอ่าชื่อว่าแรงแล้วก็เครื่องหมาย question mark นะครับแล้วก็ Hunter เนาะราคาที่ต้องซื้อเนี่ยอยู่ที่ สองพันห้าร้อย gem นะครับการที่เราจะซื้อเนี่ยก็ก็คือเก็บ gem นะครับมาซื้อนะการที่เราจะหาเพชรง่ายๆครับก็คือการทำ quest นะ quest เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับจะมีอยู่ประมาณ สาม สี่ ห้า หก quest นะครับก็คือทำหลักๆก็คือห้า quest เนาะ quest ที่เราจะได้เพชรเนี่ยรวมๆนะครับถ้าเราทำหมดวันหนึ่งนะครับเราจะได้อยู่ที่ประมาณ สามร้อยสามสิบ เพชรนะครับก็ได้เศษ rate ด้วยนะก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อันนะครับก็รวมๆเนี่ยก็ทำไปเรื่อยๆครับกว่าจะได้เนาะครั้งละ สามร้อยสามสิบ ครั้งละ สามร้อยสามสิบ เนี่ยก็แป๊บเดียวน่าจะได้แล้วนะครับแล้วก็ quest รายสัปดาห์เนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับเป็น quest ที่ทำไม่ยากนะครับทำแบบบางอันเนี่ยทำได้เลยก็มีนะครับอ่าอย่าง login ห้าวันอะไรเงี้ยเล่นไปสี่ชั่วโมงนะครับแป๊บเดียวก็ได้แล้วอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการฟาร์มเพชรเนาะเดี๋ยวเราไปดูตัวละครกันเลยแล้วกันนะครับว่าตัวละครเนี่ยมี skill อะไรมาบ้างพี่ก็จะมาทดสอบในโหมด test ตัวละครนะครับเพราะว่าพี่ตอนนี้ยังไม่มีเพชรซื้อตัวละครมานะอ่ะก็ไม่น่าจะต่างกันมากเนาะก็จะมีสายฟ้านะครับตกลงมาประมาณห้าอันเนาะเป็นห้าหลุมนะครับนะครับทุกคนออกมาห้าหลุมแต่ตีอยู่หกฮิตนะอ่ะก็
ตีอยู่หกฮิต
damage เนี่ยก็น่าจะอยู่ที่การ์ดเราเลยนะครับ damage การ์ดซะส่วนใหญ่ถ้าการ์ดเราดีเนี่ย damage ก็จะแรงนะครับมาดู skill ที่สองเลยนะครับอ่าเป็นการพุ่งใส่นะครับแล้วก็ฟันรัวๆนะนี่นะครับผมทุกคนก็เดี๋ยวพี่จะให้ดูอีกทีนึงนะครับปั๊บอ่าก็เป็นการพุ่งใส่แล้วก็สับรัวๆอย่างนี้เลยนี่ครับท่านี้เนี่ยมันเหมือนกับตัวละครตัวแรกนะครับอ่ามันเหมือนกับตัวละครซงจินวูอีกร่างหนึ่งนะครับเป็นร่างตัวนี้นะครับผมทุกคนนี่เป็นร่างตัวนี้เลยก็คือท่าพุ่งเนี่ยมันเหมือนกันนะครับเหมือนท่าแรกอ่ะลองสังเกตดีๆเห็นปะมันเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าอมตะหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะอมตะนะครับนี่คล้ายๆกันเลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูท่าที่สามกันเลยแล้วกันนะครับ อ่าเหมือนการ dash ฟันรัวๆเหมือนเหมือนในเมะเลยนะครับ ที่อ่าถ้าฟันรัวๆเหมือนนินจานะ Dimension Slash ถ้าฟันรัวๆนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาให้ดูอีกทีนึงนะครับ cooldown สิบวินะท่านี้ถือว่า cooldown นานเอาเรื่องนี่นะครับปั๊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 บอ่ามีเงาแดงๆด้วยนะนี่การสับรัวๆนะครับ ประมาณ สิบสี่ฮิตนะครับทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู ulti กันเลยแล้วกันนะครับท่าที่สี่นะครับคือ ultimate ของซงจินวูร่างนี้นะครับอ่าโอ้เท่มากนะครับ เป็นการฟันรัวๆนะครับผมให้เป็นคลื่นรัวๆนะ แล้วเราก็จะมีเอฟเฟกต์ออร่ารอบตัวนะครับทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะครับ เราก็สามารถใช้ skill ได้รัวๆหรือเปล่า อ่าใช้ skill สองเนี่ย cooldown skill หนึ่งนะครับ ต่อ combo ได้เลยนะ นี่นะครับ กด skill หนึ่งปุ๊บ แล้วก็กด skill สองนะครับ แล้วก็ skill หนึ่งนี่ ก็สามารถต่อ combo ได้เลยเรื่อยๆนะครับท่านี้ก็อยู่นานเอาเรื่องนะครับ อยู่จนกว่า ulti เกือบมาเลยนะ คือเกือบมาอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับทำให้เราวิ่งเร็วต่อได้อีกรอบหนึ่งเลยนะ ถือว่าเร็วมากๆนะครับ ตีอยู่ ยี่สิบฮิตนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวซงจินวูร่างแรกนะครับ ก็คือร่างที่มาล่าสุดนี้เลย ก็เดี๋ยวเรานะครับไปดู map ใหม่กันเลยแล้วกันนะครับว่าเท่แล้วเฟี้ยวขนาดไหนนะครับ ไปดูในเกมกันเลย โอเคครับ ตัดเข้ามาในเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด่านนี้เนี่ยก็จะใช้เลเวลอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ถึงจะเข้ามาเล่นได้นะ มอนก็จะเป็นประมาณนี้เลย มีตัวโล่ มีตัวมีดนะครับ เรารีบเคลียร์กันเลยแล้วกันนะครับ จะได้ไปถึงตัวบอสรองเร็วๆนะ เราวิ่งมาถึงโถงแล้วนะครับ ปลายทางตรงนี้ ก็เป็นจุดรวมมอนนะครับ เหมือนเดิมเลย ทำแบบคล้ายๆเดิมเลย แต่ map สวยขึ้นมากนะครับ ตอนนี้ดู map ได้เลยนะครับว่า map สวยมาก หน้าล็อบบี้ก็เปลี่ยนนะครับผมลืมบอกไปเลยนะ อ่ะ พอเราเดินมาตรงนี้มันก็จะมีมอนแยกนะครับ ทางนี้ด้วยนะ อย่าลืมเอามาเคลียร์กันด้วยนะครับ เรามาที่ห้องโถงด้านล่างนะครับ ก็ตีกันต่อยาวๆเลยนี่นะครับ เรามาถึงบอสซงจินวูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหมือนตัวที่เราเล่นเมื่อกี้เลยนะ แบบโมเดลรูปลักษณ์อะไรเหมือนกันหมดเลยครับ มีเลือดอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ ล้านนะครับ อันนี้ไม่ใช่ระดับ Nightmare นะครับผม มันเลยอาจจะเลือดไม่เยอะเนาะ ไม่ใช่ระดับ hardcore ด้วย อ่ะเดี๋ยวพี่ฆ่าเลยแล้วกัน skill เนี่ยก็หลบถามว่าหลบยากไหมสำหรับพี่พี่ว่าก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ ก็กด skill หลบได้เนาะ อ่ะถ้าฟันรัวๆเนี่ยมันอาจจะวงกว้างหน่อยนะ อาจจะมีท่าหนึ่งนะครับที่เราอาจจะหลบยากนิดนึง แต่ก็กด skill อมตะแก้เอาครับผม ใครมีตัว skill อมตะนี้กดแก้ได้เลยนะ ตอนนี้บอสจะตายแล้วนะครับออกรีบฆ่าเลยรอให้บอสตายแล้ว ก็ขึ้นบันไดต่อเลยนะครับ พอเราฆ่าบอสเสร็จเนี่ย อันนี้เป็นแค่บอสรองนะครับทุกคน เดี๋ยวพี่เนี่ยจะรีบตัดไปเจอบอสใหญ่กันเลยแล้วกันเนาะ จะได้คลิปเนี่ยจะได้ไม่ยาวมากนะครับ โอเคครับผมเรามาถึงหน้าห้องบอสแล้วนะครับ นี่บอสก็ออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นบอสหน้ายิ้มที่เราชื่นชอบกันนั่นเองนะ มีที่เสกมอนด้วยนะครับบอสตัวนี้เราไม่สามารถตีแตกได้นะครับ ไอไอตรงนี้นะไอที่มันเสกบอสมอนมาเนี่ยเราไม่สามารถตีแตกได้นะครับ เราจำเป็นต้องฆ่าบอสอย่างเดียวนะ มันอาจจะน่ารำคาญนิดนึงนะครับ แต่เราก็ต้อง ฝืนตีบอสกันไปนะ อาจจะตียากนิดนึงนะครับสำหรับบอสตัวนี้เนาะเพราะว่าลูกน้องมันมารบกวนเราด้วยนะครับ skill ลูกน้องเนี่ยก็แรงเอาเรื่องนะครับ ถ้าเราไม่มี skill heal เนี่ยก็อาจจะเดี้ยงเขาได้นะอ่าก็เลือดบอสก็ไม่ได้เยอะมากนะครับสามร้อยเจ็ดสิบล้านเองไปก็ฟันไปเลยนะครับ ตอนนี้คือเลือดลดไหลเป็นน้ำเลยนะครับ ตอนนี้ก็พยายามฮิวขึ้นมานะครับ ยังดีนะที่มีอ่า buff นะครับ buff ตัวละครช่วยเนาะเป็น buff revive นะครับมันบวกเลือดด้วย ตอนนี้บอสก็จะตายแล้วนะครับ เลือดเหลือสิบเจ็ดล้านครับ เรามาปิดฉากบอสกันเลย อ่าตายแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างอ่าก็จะเป็นการ์ดระดับสีเขียวนะครับ แล้วก็ uncommon เนาะแล้วก็ระดับ common นะครับ ก็ถือว่าดีไหมเกลือนะครับผม อันนี้มันเกลือมากๆเลยทำ damage ไปเยอะพอสมควรนะครับขี้เกียจมานั่งนับหน่วยนะอ่ะประมาณสาม million นะ สามจุดห้า จบภายในหกนาทีนะครับอ่าก็ถือว่าตึงเอาเรื่องนะนี่นะครับทุกคนที่ออกมาให้ดูล็อบบี้ก่อนละกันนะฮะล็อบบี้ตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนไปด้วยนะ ดูพระจันทร์ดิโอ้โหสีนี่สะท้อนมาสวยมาก แล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นไอละอองสวยมากๆเลยนะครับหน้าล็อบบี้นี่คือสวยมากๆเลย ตอนนี้คือพี่เปิดให้ดูนะ raid ก็น่าจะยังไม่มีนะครับมาใหม่อ่ะพี่ไม่ให้ดูล็อบบี้ raid นะครับล็อบบี้ raid เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับทุกคนล็อบบี้ raid ก็ไม่เปลี่ยนไปนะครับเหมือนเดิมเลยอ่ะด่านอะไรพวกนี้เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมครับยังไม่มีด่านอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาเนาะก็จบไปแล้วนะสำหรับการสรุปอัปเดตนะครับที่อัปเดตเข้ามาของซงจินวูนะครับก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะชอบนะครับสำหรับ Solo Leveling เนี่ยพี่ก็เช่นกันนะครับถือว่าเป็นไอดอลเลยไอดอลเลยนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ ส่วนใครนะครับที่อยากจะเข้ามาเล่นนะครับพี่ก็จะแปะลิงก์เกมไว้ใต้ description นะครับหรือว่าใต้คำอธิบายเนาะสามารถกดเข้าลิงก์เกมแล้วก็มาเล่นด้วยกันได้เลยนะครับใครที่อยากให้พี่ไลฟ์แบบนี้เนี่ยก็กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับพี่ก็จะมาเล่นแบบนี้ให้อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็จะมาทำคลิปกับเกี่ยวกับแบบนี้เรื่อยๆนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูมาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบาย